Let's go!
ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่มีใจรักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ พบกับผม natam ในช่องฟิชชิ่งพลัดถิ่นแล้วครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่สี่ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ผม natam ก็มีโอกาสมา ออกหมายที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับ อำเภอบางปูจังหวัดสมุทรปราการ สภาพหมายก็ ผมก็จะอยู่หน้าเฮงนี่ครับ น่าจะเป็นประตูสามหรือประตูสี่ผมก็จำไม่ได้นี่ครับหน้าเฮงฝั่งตรงข้ามกับเฮงเลยครับ ก็ดูบรรยากาศโดยรอบก็สภาพอากาศก็ถือว่าแจ่มใสดี ลมก็ไม่ค่อยมีครับนะนะ วันอาทิตย์วันนี้ก็ แถว ประตูน้ำนี่นานาก็จะมาจับจองพื้นที่กันเต็มหมดแล้วครับก็ผมก็จะลงอยู่ระหว่างประตูสามประตูสี่ครับนะนะนี่ สภาพหมายก็ถือว่า โอเคอยู่ครับ ผมมาถึงหมายก็เจ็ดโมงกว่าแล้วครับวันนี้ออกมาสายหน่อย <laughs> นี่ครับสนาสภาพหมายก็ ก็มาหาตามหานางฟ้ากันเหมือนเดิมครับ เพราะว่า อี พี ที่แล้วลงคลองสุขุมวิทก็ แห้วครับมีพวกแหพวกตะข่ายกวนก็เลยรีบเก็บเบ็ดครับสภาพน้ำก็เสียด้วยผมก็เลย ไม่มีผลงานส่งนะนะไม้นี้ก็มีโอกาสมาที่คลองส่งน้ำครับนะนะก็คอยลุ้นคอยติดตามกันไปยาวๆเลยครับนะนะไปครับ นี่ครับนานาสภาพหมายของเราเมื่อกี้เบ็ดคันนี้ดึงจนหัวทิ่มครับ ผมดึงมา ปลานิลน่าจะแปดขีดได้ครับนะนะผมเอาไม่ทัน ดึงมามันก็ไปติด ขยะตรงนี้ครับ สภาพผมลงไปเอาตอนนี้ก็นี่ครับ เปียกหมดครับนี่ <laughs> โอ้เสียดายครับปลานิลตัวแรกไม่ได้ ติดขยะก่อนครับ โอ้ <laughs> เล็กกว่านี้มีอีกไหมครับ <laughs> สองนิ้ว มีอาการครับ เฮ้ยติด ขยะเยอะมากครับคันนี้ ดึงขึ้นมาทีไรติดขยะทุกที เมื่อเช้านี้ก็ติดนางฟ้าไปตัวหนึ่ง โดนถุง หลุดเลยครับนะนะ อยู่หรือเปล่าเนาะ ปล่อยไว้ก่อนครับ ครับนะนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าก็ผมก็ได้มาสองสามตัวครับ สายๆมาสภาพอากาศก็ค่อนข้างที่จะลมแรงครับวันนี้ ผมก็เลยโน้มปลายเบ็ดลงครับ เพราะว่าลมแรง ผมก็ตีไป สองระยะครับ ก็จะตีไปกลางนู่นสองคันแล้วก็จะตีใกล้ๆนี่ครับช่วงช่วงนี้ แต่ที่ถ้าตีใกล้ๆเสียอย่างเดียวครับขยะเยอะ พวกถุงยางพวกถุง พวกเศษ ตาข่ายครับ จะอยู่ริมริมฝั่งเยอะ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันไปครับผมก็ได้มาสองสามแต้มแล้ว เมื่อกี้เปิดกล้องไม่ทันครับนะนี่ตอนนี้ เผลอเผลอไม่ได้เลยครับนะนะ มาอีกหนึ่งครับตรงนี้กินมันหมูครับ ใช้มาตรฐานนะครับสามนิ้ว ห้ามหลุดเด้อตัวนี้ ไม่หลุดครับตัวนี้ อือ นี่ครับ กินมันหมูครับตัวนี้เต็มปากเลย ตัวเมื่อกี้หลุด เท่าๆกันนี่แหละครับ มาอีกหนึ่งครับนะนะ นี่กินมันหมูครับนี่ ใสสวย มาอีกหนึ่งครับ เฮ้ยหลุด ตัวนี้ ครับนะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงก็สภาพลมก็มาแล้วครับ ลมแรงมาก ท้องฟ้าวันนี้ก็ ครึ้มๆครับ เมฆครึ้มลมแรง นี่ก็มีนะนะ มากันเยอะครับ วันนี้ตรงประตูน้ำ แล้วก็ <laughs> เบ็ดตกน้ำเลยครับ นี่ ตายนึกว่าตัวใหญ่ สี่นิ้ว เท่าฝ่ามือเลยครับ แดงเลย ตัวแดงสีแดง โอ้ตัวนี้สวยเลยครับ สีแดงแป๊ดเลย นี่ครับนะเบ็ด ศูนย์จุดห้า ถ้าเวลา กินน่ะ เต็มปากครับ ถ้าหลุดก็คือหลุดเลย ตัวนี้สวยครับมาอีกแต้มครับ กินเม็ดโฟมตัวนี้ ได้มาอีกตัวครับตัวนี้ตัวนี้กินมันหมูครับถือว่าสวยอยู่สองสามนิ้วสามนิ้วครับ ครับนะนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงครึ่งครับ เที่ยงสี่สิบนาที ผมคิดว่าก็ได้เวลาเก็บหมายแล้วครับเหยื่อของเราก็หมดพอดี ก็ ใช้เวลาครึ่งวันครับเหยื่อเหลือจาก อี พี ที่แล้วครับก็แช่ไว้ในตู้เย็นก็ อาทิตย์หนึ่งพอดีครับเหยื่อของเรา เหยื่อมะขวิดล้วนๆครับวันนี้ก็ เหลือจาก อี พี ที่แล้วก็เลยมาซ้ำที่หมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับ สภาพหมายช่วงบ่ายมาก็ลมครับ ก็สภาพอากาศก็ครึ้ม เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดครับนะนะ นี่ ลมก็ค่อนข้างแรงพอสมควร <laughs> ก็ ครึ่งวันพอครับเรามาดูผลงานกันนิดนึงครับ ผลงานของเราก็ได้ตัวสวยๆมา ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นี่ครับนะ ของเรา ปลานิลก็ถือว่าไซส์สวยอยู่ครับ โอเคเลยครับ ผลงานของเราก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ สูตรนี้สูตรมะเขือนี่ปลานิลล้วนๆครับไม่มีปลาตะเพียนเลยเพราะว่า ผมไม่ได้ใส่กะทิครับ ก็ ใส่กากมะพร้าวนิดหนึ่งนอกนั้นก็ ใส่มะขวิดหมดครับ ก็มาตามล่าปลานิลก็ได้ปลานิลสมใจครับก็โอเคครับ ก็ก็พอได้ทำกับข้าวตอนเย็นครับนะก็สภาพหมายของเราก็โหดพอสมควรครับวันนี้ สภาพหมายขึ้นลงลำบากมากครับนี่ เพราะว่าผมมา ตั้งเบ็ดอยู่ข้างล่างก็ต้องเที่ยวเดินขึ้นเดินลงครับนะ ปวดขาหมด ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะทำงานไหวไหม <laughs> ปวดขาครับก็เลยต้องขอตัวกลับก่อนครับ นี่ครับหมายของเรา ผมก็ไปนั่งข้างบนนู่นแล้วก็เดินลงมาตรงนี้นะครับนี่มันลื่นด้วยพวกเศษหญ้าแห้งนี้ลื่นครับผมลื่นหลายครั้งแล้วนี่ ครับนะนะหมายโหดครับ <laughs> ผมปวดขามากครับเพราะว่าเดินขึ้นเดินลงทั้งวัน ช่วงเช้านี่ ช่วงปลาจะเข้าช่วงประมาณช่วงแปดเก้าโมงครับปลาเข้า ก็จะเดินขึ้นเดินลงบ่อย ปวดขาครับก็ ขอตัวไปนวดก่อนครับครึ่งวัน โอเคครับนานาสำหรับ ไอ อี พี นี้ผมก็ขอขอบคุณ นานาทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ ก็ขอฝากนานาทุกท่านที่เข้ามา รับชมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฟิชชิ่งพลัดถิ่นด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ อี พี หน้าผมจะออกหมายที่ไหนก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ผมนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมแจ๋วอยู่ครับ